Hallo Mama, ich habe schön für dich gesehen. Guck mal hier. Schön View. Wie heißt der View?
Schöne Aussicht.
Schön Aussicht. Guck mal, Straße ist so klein. Da unten. ไปเรื่อยๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ดูถนนสิคะเพื่อนๆมองลงไปเล็กนิดเดียว Straße.
Nein.
บันทึกการเดินทาง ดูถนนข้างล่าง สูงขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ วิวสวยๆมาฝากนะคะ ข้างบนยอดเขานี่มีร้านอาหารด้วย หมุน 360 องศา โอ้ยวิน หัว สวยไหมคะ ชู โอ้ยเลยสไลด์ตาเองนะบัด ฮัลโหล Hey Ist so schön. สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราปีนขึ้นมาบนยอดเขา ข้างบนนี้มีร้านกาแฟด้วยนะคะ ดูวิวสิคะ นี่แหละดิฉันใฝ่ฝันที่จะได้ จิบกาแฟ <laughs> ฮัลโหล
Hallo.
Ist so schön, ne, Ling?
So schön. So light.
Was hast du? มันช่างฟินอะไรเช่นนี้ มาจิบกาแฟด้วยกันไหมคะ บ๊ายบาย War schön, ne?
Wie der Mond.
Wo ist der Mond?
Ja, so sieht's auf dem Mond aus.
Ach so, ja.